นี่มันก็จะฟูฟ้านี่เลยเห็นไหม น่ากินมาก แล้วก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้บนกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ นี่เลยเรียบร้อยร้อนจีจ๋า นี่คือ หมูข้าวโพดนะวันนี้เรามีเมนูเด็ดนะคะ เด็ดสำหรับเราก็คือหมูข้าวโพดนะคะเริ่มต้นก็คือเราจะซื้อข้าวโพดกระป๋องเล็กอันนี้นะคะ และ หมู อันนี้คือหมูสับบัดช่อนะคะเราซื้อที่ฟู้ดแลนด์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกับข้าวโพดอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ง่ายมากเลยถ้าแบบใครไม่บดไม่สามารถบดจนเป็นบะช่อได้เราก็ไปซื้อได้นะคะมีขาย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูใส่ชามก่อนเนาะ หมูบะช่อมันจะเละๆแบบนี้เห็นไหม ซึ่งถ้าเราสับหมูหรือใช้เครื่องปั่นบางทีมันจะไม่ขนาดนี้ ไปหาซื้อได้ ง่ายสะดวก เป็นเมนูทอดสำหรับบ้านที่แบบ ชอบกินของทอดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้าวโพดก็ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้ที่เขาเป็นเม็ดๆไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะเอาแค่เม็ดน้ำในกระป๋องไม่เอานะคะเอาแค่เม็ดข้าวโพด นี่จะเยอะนิดนึงบ้านนี้มีหลายคน นี่นะคะมันจะมีน้ำเดี๋ยวเราต้องเอาตะแกรงมารองน้ำออกนะ เราก็เลือกกระป๋องเล็กนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่เยอะเกินไปถ้ากระป๋องใหญ่เนี่ยมันจะเยอะเกินไป แล้วเวลาทอดนะขอบอกว่ามันจะระเบิดด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันทอดนะว่ามันจะแบบโป๊ะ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 ขนาดไหนอันนี้เราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะเราก็แค่เอาข้าวโพดมาใส่แล้วก็ขยำให้เข้ากัน แค่นั้นเราก็ทอดได้เลย นี่นะคะเราทำกินเองที่บ้านนะคะเลยไม่ได้ใส่ถุงมือแต่ล้างมือแล้วนะคะ เราก็ขยำให้ข้าวโพดเข้าไปในเนื้อของหมูบะช่อเลยนะคะ แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกัน แล้วเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มด้วยพริกไทยนะคะเพื่อความอร่อย แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยโอเค เราก็ใส่น้ำมันให้พอประมาณนะคะ โอเคเราก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟแรงสุดนะคะรอให้น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะทอด หมูข้าวโพดกันค่ะ
เราก็จะหรี่ไฟนะ
พอความร้อนได้ที่นะคะน่ะน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็หรี่ไฟเสร็จแล้วเราก็เอามือจุ่มน้ำแล้วก็มาปั้นเหมือนทอดมันเลยปั้นแบบทอดมันเลย นี่ เราก็อยากได้ข้าวโพดเยอะแค่ไหนเราก็ยัดๆแต่ว่าต้องพยายามให้ข้าวโพดมันเข้าไปในเนื้อหมูมันจะได้เกาะติดเวลาทอดแล้วมันจะได้ไม่หลุดรอยแยกตัวจากหมูนะคะ เหมือนห่อมันนั่นแหละแล้วก็ต้องรีบ ปล่อยมันลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบปิดฝาเพราะว่า ข้าวโพดมันจะระเบิดใส่เราได้ เมนูนี้ต้องมีฝาปิดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าใครชอบน้ำมันกระเด็นก็แล้วแต่ นะคะ เห็นไหมพอมันลงกระทะมันก็จะเริ่มฟูแล้วนะคะแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงนะคะ เนี่ยให้มันสุก แล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่เราเราก็จะเอาฝา มาปิดมันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันระเบิดใส่หน้านะคะ เนี่ย นะแล้วก็มันก็จะบวมเริ่มสวยงาม นะ เราก็จะพลิกไปพลิกมาจนกว่ามันจะสุก นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกกันเลยทีเดียวเนาะ นี่นะคะเห็นไหมมันจะฟูดีมากแล้วมันก็เริ่ม ร้องปุดๆกันแล้วถ้าไม่ปิดฝาไว้อาจจะมีกระเด็นใส่หน้าได้ เห็นปะได้ยินปะ เสียงปุกปักปุกปัก น่ะเห็นไหมเริ่มดีด โอเค นี่นะคะพอสุกแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม ก็ข้าวโพดก็จะหายเข้าไปในหมูเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะ คีบขึ้นมาใส่จานนะคะ นี่มันก็จะฟูฟ้านี่เลยเห็นไหม น่ากินมาก แล้วก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้บนกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ นี่เลยเรียบร้อยร้อนจีจ๋า นี่คือ หมูข้าวโพดนะคะ นี่ตามนี้เลย อันนี้ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะแหวกให้ดูนะคะว่าข้างในเนื้อเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเอากรรไกรค่อยๆตัด นี่ นี่เนื้อมันก็จะเป็นหมูแบบนี้เลยเห็นปะ เนื้อหมู เด้งๆหน่อยแล้วก็มีข้าวโพด นี่นะคะ เสร็จแล้ว หมูข้าวโพดทอด นี่เห็นปะ นี่เนื้อเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีข้าวโพดเห็นไหม อันนี้ เราจะทอดประมาณนี้นะคะจะได้แบบกำลังดีเห็นปะ เห็นไหม ดูชิ้นนี้เห็นไหม มันก็จะข้าวโพดก็จะฝังไปในเนื้อตอนที่เราทอดเราถึงต้องพยายามกดข้าวโพดลงไปในเนื้อให้หมด นี่แล้วเราก็วางบนกระดาษซับน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะชิมนะคะ อันที่มีข้าวโพด นะ อร่อยมาก หมูบะช่อเราก็จะปรุงอาจจะปรุงใส่เกลือหรือพริกไทยเพิ่มก็ได้นะคะเพื่อให้ได้รสชาติ
จืดไปปะ
รสชาติดีเค็มกำลังดี
เขาปรุงมาแล้ว
เรียบร้อย
เราไม่ต้องปรุง
เราใส่แค่พริกไทยนิดหน่อย
เออ
เนี่ยเห็นป่ะเห็นข้าวโพดป่ะเราก็ใช้ข้าวโพดพอเรากัดปุ๊บมันก็จะเดินได้ความหวานจากข้าวโพด นี่เมนูทานเล่น สำหรับครอบครัวนะจ๊ะฝากไปด้วยนะคะถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วติดตาม เจี๊ยบเข้าครัวมาดูกันว่าเราจะมีเมนูใหม่ๆอะไรอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย